สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่านครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับผมต้นมวยเด็ดสามดาวนะครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับทุกท่าน เป็นวันหวยรัฐบาลไทยนะครับขอให้ทุกท่านนะครับถูกหวยรวยเบอร์นะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นผมฝากนะครับฝาก ผู้ที่อยู่เบื้องหลังผมนะครับข้างหลังผมเลยนะครับแอดอมวยเข้าไปนะครับแอดเข้ามาเยอะๆสมัครเข้ามาเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ผมจะให้น้ำหนักเนื้อตัวที่เด็ดมวย สามศึกด้วยกันนะครับ ศึกที่หนึ่งศึกเจ้ามวยไทยนะครับศึกที่สอง เอส เค เอส แล้วก็ปิดท้ายรายการด้วย มวยไทยเกียรติเพชรสัญจรที่บุรีรัมย์นะครับวันนี้ผมอาจจะไปนะครับไปที่บุรีรัมย์นะครับไปดูน้องเป็กปตททองทวีชกนะครับ เด็กคนนี้ผมชอบมากครับ น่ารักครับเด็กคนนี้พูดน้อยต่อยหนักนะครับ ไปกันที่ศึกเจ้ามวยไทยเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับ คู่ที่หนึ่งเป็นเสือฝั่งซ้ายนะครับเกียรติตุงยศ พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับพบกับ ยกมณีสวนจ่าคาเฟ่นะครับทุกท่านเสือฝั่งซ้ายก็เป็นมวยเตะหนักต่อยแรงนะครับอาวุธหนักแรงทุกลูกความเป็นมวยดูน้อยกว่านะครับ วันนี้มา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนเจ้าหยกมณีนะครับสวนจ่าคาเฟ่มาหนึ่งร้อยสิบสามลดไป หนึ่งจุดสอง ครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ หยกมณีสวนจ่าคาเฟ่ ห้าสี่นะครับผมชอบไปที่ เสือฝั่งซ้ายนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกไปก่อนนะครับเสือฝั่งซ้ายอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับ คู่ที่สองนะครับ พระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ มา หนึ่งร้อยสิบเก้า จุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง พบกับลูฟี่ตองพัทลุงหรือว่าลูฟี่ ยักกี้ยิมนะครับเป็นมวยจากนครพนมนะครับ มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง นะครับลูฟี่ น้ำหนักเนื้อตัว ลูฟี่ดูยาวใหญ่กว่านะครับพระจันทร์ขาวก็ได้หนาได้เตี้ยนะครับ ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่พระจันทร์ขาวนะครับ สิบเก้า ห้าสี่ นะครับประมาณนี้ผมชอบไปที่เจ้าพระจันทร์ขาวนะครับความเป็นมวยดีกว่าลูฟี่นะครับ ลูฟี่ก็เป็นมวย เก้งก้างไปนิดหนึ่งนะครับความเป็นมวยดูน้อยกว่านะครับ คู่ที่สามครับซุปเปอร์เจ๋งคู่เอกครับสี่เด็ดเก้าสิบเก้าพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์มา หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสอง ขาดไป ศูนย์จุดแปด จะพบกับโอท็อป สอสมหมายเจ้าโอท็อปตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับเคยเป็นดาวรุ่งฟอร์มแรงครับสิบกว่าไฟชนะรวดนะครับ จะชกในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับเจ้าโอท็อปมา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง ลดสบายๆนะครับคนหนึ่งขาด ศูนย์จุดแปด คนหนึ่งลด ศูนย์จุดสอง คู่นี้นะครับตลาดหลักทรัพย์โอท็อป สิบเอ็ด แปด ผมชอบไปที่โอท็อปนะครับทีเด็ดสามดาวเลยนะครับ โอท็อปสองฟอร์มหลังแจ้งเกิดไว้แล้วนะครับไฟนี้ ลุ้นนับน็อกไปเลยนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่ามวยเฮียตีนะครับถ้าเป็นรองแล้วว่า เสียเปรียบนิดนึงเนี่ยอย่างที่ ลูกพี่เขาโพสต์แล้วครับที่เฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับ บอกว่าถ้ามวยผมเป็นรองเนี่ย ให้ล้มไปเลยอะไรประมาณนี้เหมือนโพสต์ตัดพ้ออะไรสักอย่างนะครับก็เรื่องของเขาแล้วครับผมชอบไปที่โอท็อปทีเด็ดสามดาวครับความเชื่อถือดีกว่าครับ คู่ที่สี่นะครับฉลามทอง ชิวมวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์มา หนึ่งร้อยหกจุดหก จะพบกับเทอรี่ต่อแย้มสวนหนึ่งร้อยหกปอนด์มา หนึ่งร้อยหกจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง คู่นี้ฉลามทองเป็นต่อ ห้าสาม โอ้แพงมากเลยครับ ห้าสาม สามสอง แพงครับผมให้รองไปที่เชอรี่ต่อแย้มสวนครับสดมากๆครับสี่ฟอร์มหลังชนะรวด ผมให้รองไปที่เชอรี่ต่อแย้มสวนนะครับแต่งตัวเอานะครับ ไปกันที่ เอส เค เอส เลยนะครับ เอส เค เอส เจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ มาหนึ่งร้อยสิบสามขาดไปหนึ่งปอนด์ครับเจมส์ศักดิ์พบกับเด่นพรเพชรเอกปัตตานีพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่มาเท่าพิกัดนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจมส์ศักดิ์นะครับตลาดหลักทรัพย์ยังไม่ออกป่าพิภพเอราวัณพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก พบกับพรนำโชคสภูมิพัฒน์มา หนึ่งร้อย ยี่สิบสี่จุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ ชอบไปที่พรนำโชคสภูมิพัฒน์นะครับ คู่ที่สามแพตตี้สพงษ์อมรพบตะวันฉาย พี เค เขาใหญ่ เจ้าแพตตี้มา หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง ตะวันฉายมา หนึ่งร้อยสามสิบจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด คู่นี้ชอบไปที่เจ้าแพตตี้สพงษ์อมรนะครับหนักแรงทุกลูกนะครับคู่ที่สี่ประตักเอกภาคิน เทพภาคินนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบมาเท่าพิกัด ยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วพลมาหนึ่งร้อยสี่สิบ เท่าพิกัดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ประตักเอกนะครับทีเด็ดสามดาวแล้วครับหัวจิตหัวใจคมกันมิดครับ เจ้ายอดขุนพลโดนเป็นลงนะครับชอบไปที่ประตักเอกนะครับไปทวนมวยรักมวยชอบนะครับศึกเจ้ามวยไทยบวก เอส เค เอส คู่ที่หนึ่งชอบไปที่รองเสือฝั่งซ้าย คู่ที่สองชอบไปที่พระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทย คู่ที่สามชอบไปที่โอท็อปสอสมหมายทีเด็ดสามดาว คู่ที่สี่ชอบไปที่เซอรี่ต่อแย้มสวน แล้วก็ เอส เค เอส นะครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่เจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊ส คู่ที่สองชอบไปที่พรนำโชคสอภูมิพัฒน์คู่ที่สามชอบไปที่แพตตี้สอพงษ์อมรหนักแรงทุกลูกคู่ที่สี่ชอบไปที่ประตักเอกเทพภาคิน หนักแรงทุกลูกหัวจิตหัวใจคมมิตรทีเด็ดสามดาวนะครับ ไปกันที่ศึก เกียรติเพชรสัญจรเลยนะครับ เกียรติเพชรสัญจรวันนี้จัดไปสี่คู่เอกเลยนะครับ <coughs> ไปคู่ที่หนึ่งก่อนนะครับเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินพบกับ แสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สผมชอบไปที่แสงทองน้อยนะครับ คู่ที่สองนะครับเป็กปตททองนวีกระเป๋าลิงกี้นะครับ พบกับราชันสอสมนึกตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่เป็กห้าสี่ชอบไปที่เป็กนะครับ เด่นสิทธินายกทวีตพงศ์นะครับ พบกับหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่เสมอเด่นชอบไปที่เด่นนะครับทีเด็ดสามดาวครับหนักแรงทุกลูกวงนอกวงใน หนักแรงกว่านะครับชอบไปที่เด่นนะครับ คู่ที่สี่แสนวาริศเบนซ์พระรามสองนะครับพบกับเพชรก้องฟ้าวอลเทคโนหลวงปู่สวงชอบไปที่แสนวาริศนะครับ คู่ที่ห้าเพชรสังวานสอสมานกาเมน พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์พบกับเพชรสยามจอเพลิยาชอบไปที่เพชรสยามนะครับ คู่ที่หกชอบ ฉัตรพลอยสอพูนสวัสดิ์นะครับพบกับ ฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้มชอบไปที่ฉัตรพลอยนะครับจะเตะสอนมวยมวยรุ่นน้องนะครับชอบไปที่ฉัตรพลอยทีเด็ดสามดาวนะครับ คู่ที่เจ็ดคู่เอกทัพวุฒิกรสวนน้ำการลีพบกับราชเดชทีเอ็นมวยไทยตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่วุฒิเดชสิบเอ็ดแปดชอบรองไปที่ ราชเดชทีเอ็นมวยไทยนะครับรองทีเด็ดเลยนะครับรองไปที่ราชเดชทีเอ็นมวยไทยนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆครับสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ